แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ หกสิบเอ็ด ส่วนเทียนหมิง เจ้ามีสายตาที่ดี การโจมตีของซวนเทียนหมิงทำให้จิตใจของทุกคนในตระกูลเฟิงสั่นไหวพวกเขามองไปที่รอยเลือดซึ่งอยู่บนร่างของเฟิงจื่อเฮาทันทีแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เฟิงจินหยวนเข้าใจว่าเขาไม่สามารถที่จะล่วงเกินองค์ชายคนนี้ได้ถ้าบุตรชายคนนี้ของเขารู้จักที่ต่ำที่สูงเสียบ้างเขาก็ไม่โดนตีโดยเสียเปล่า เฟิงจื่อเฮาเป็นคนร้ายกาจและไม่โง่เกินไปเขาถูกแส้ขององค์ชายปลุกให้ได้สติขึ้นมา เขาได้แต่ด่าว่าตัวเองเป็นคนงี่เง่ามีเรื่องอะไรที่ควรจะพูด ดังนั้นเขาจึงรีบนั่งคุกเข่าบนพื้นดินและพร่ำกล่าวว่าองค์ชายไว้ชีวิตของข้าด้วยเถิดองค์ชายโปรดไว้ชีวิตของข้าด้วยเถิดพะยะค่ะ ส่วนเทียนหมิงไม่สนใจเขาอย่างสิ้นเชิงและโบกมือให้เขาขันทีคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างเขาถือกล่องอาหารให้กับเฟิงหยูเฮง ขันทียืนอยู่ตรงหน้าพวกนางเฟิงหยูเฮงและเฟิงเฉินหยูยืนอยู่ข้างกันขันทีผู้นี้ไม่ทราบว่าจะใครเป็นว่าที่พระชายาและได้แต่ยืนตะลึง ส่วนเทียนหมิงเห็นเขาลังเลใจใบหน้าของเขาก็ไม่พอใจ เจ้าไม่สามารถบอกได้หรือว่าใครคือว่าที่พระชายาขณะที่เขาพูดเขาก็เอื้อมมือออกไปทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนน้ำเสียงของตัวเองซึ่งจากเดิมน่ากลัวเป็นน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรักใคร่แล้วเขาหันไปพูดกับเฟิงหยูเฮงว่าเฮงเฮงมานี่ เฟิงหยูเฮงยิ้มและเดินไปหาเขานางรู้สึกว่าแม้ว่าคนผู้นี้สวมหน้ากากทองคำและแม้ว่าจะปกปิดใบหน้ารูปงามปานล่มเมืองไว้ภายใต้แสงแดดที่สดใสแสงสะท้อนจากหน้ากากทำให้ดึงดูดใจ ขันทียืนแข็งทื่ออยู่ครู่หนึ่งก่อนรีบตามหลัง เมื่อเฟิงหยูเฮงไปถึงด้านข้างซวนเทียนหมิงก็อนุญาตให้คนเฝ้าเกี้ยวพาเขาลงเขาจับมือของเฟิงหยูเฮงไว้แล้วเขาก็พูดกับขันทีว่าจำไว้ว่านี้คือพระชายาขององค์ชายคนนี้สำหรับคนที่ยืนข้างพระชายานั้นเขามองไปที่เฟิงเฉินหยู เฟิงเฉินหยูมีปัญหานางรู้ว่านางเกิดมางดงามมาก ดังนั้นไม่มีผู้ชายคนใดสามารถต้านทานเสน่ห์ของนางได้มิฉะนั้นเฟิงจื่อเฮาคงไม่เคยทำเรื่องเช่นนั้นเรื่องนี้จบลงด้วยการเพิ่มความเชื่อมั่นที่ผิดปกติในตัวนางความเชื่อมั่นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้นางมีความสุขมากเมื่อผู้ชายมองมา นางจะใช้คิ้วของนางเพื่อเพิ่มรูปลักษณ์อ่อนโยนของนาง ดังนั้นเมื่อซวนเทียนหมิงมองไปทางนางธรรมชาติของนางก็เผยท่าทีดังกล่าวแต่นางลืมไปคนที่กำลังมองนางคือซวนเทียนหมิง เป็นบุตรสาวของตระกูลเฟิงซวนเทียนหมิงยังบ่นแล้วหันไปถามเฟิงจินหยวนดูจากอายุ นางเป็นบุตรสาวคนโตของเจ้าใช่หรือไม่มองไปที่นาง นางอายุมากกว่าเฟิงหยูเฮง เฟิงจินหยวนตอบตามความจริงว่านางเป็นบุตรสาวคนโตพะยะค่ะ จากนั้นเขาก็หันมาพูดกับเฟิงเฉินหยูยังไม่รีบคารวะองค์ชายอีก เฟิงเฉินหยูรีบคารวะและหว่านเสน่ห์ที่น่าหลงไหลของนางข้าชื่อเฉินหยูขอคารวะองค์ชายเพคะ ส่วนเทียนหมิงส่งเสียงออกมา หืม และถามว่า เจ้าชื่ออะไรนะ เฟิงเฉินหยูตอบว่า ข้าชื่อเฟิงเฉินหยูเพคะ โอ้ เขาพยักหน้า ชื่อนี้เหมาะสมกับเจ้าจริงๆ ความมั่นใจในตนเองของเฟิงเฉินหยูเพิ่มขึ้นอีกครั้ง แม้ว่าองค์ชายเก้าเพิ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับมาแต่ความสามารถและความโปรดปรานของฮ่องเต้ยังคงอยู่ที่เขาแม้ว่านางจะไม่สามารถสานสัมพันธ์กันได้ด้วยการแต่งงานแต่การได้รับความชื่นชอบก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าองค์ชายเก้าคนนี้ชื่นชอบนางแล้ว นางก็สามารถจัดการเฟิงหยูเฮงได้ทุกเมื่อที่นางต้องการและมันจะง่ายราวกับพลิกฝ่ามือของนาง เมื่อคิดถึงจุดนี้รอยยิ้มของเฟิงเฉินหยูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น นางยังกล้าที่จะเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ซวนเทียนหมิงแต่น่าเสียดายที่นางลืมนี่คือซวนเทียนหมิงองค์ชายเก้าที่ไม่เคยทำตามสามัญสำนึก เฟิงเฉินหยูยังไม่เลิกความฝันที่ยอดเยี่ยมของนางก่อนที่นางจะได้ยินองค์ชายเก้ากล่าวว่าน่าเกลียดมาก แม้แต่ปลาก็จมน้ำตายด้วยความกลัว อุ๊บ เฟิงหยูเฮงไม่สามารถเก็บเสียงหัวเราะของนางได้หันมาเผชิญหน้ากับซวนเทียนหมิงอย่างรวดเร็วและนางก็ไอเป็นเวลานานก่อนที่จะฟื้นตัว ซวนเทียนหมิงไม่คิดว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องตลกโดยเฉพาะเฟิงหยูเฮงที่ยังไออยู่ขณะที่เขาลูบหลังนางและกล่าวว่าระวังให้มากเดี๋ยวเจ้าจะหายใจไม่ออกเจ้าโง่มากถึงแม้คำพูดนั้นจะดูรุนแรงแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องตำหนิผู้หญิงจริงๆต้องเติบโตไปเรื่อยๆเหมือนอาเฮงถึงจะเรียกได้ว่างดงามพวกเจ้าว่าอย่างไร ฝูงชนทุกคนต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันองค์ชายทรงตรัสถูกต้องแล้วพะยะค่ะ สมาชิกตระกูลเฟิงต่างตกใจเฟิงหยูเฮงแอบยกนิ้วไปทางซวนเทียนหมิงองค์ชายมีสายตาที่ดี ดวงตาของเฟิงเฉินอยู่เต็มไปด้วยน้ำตาซึ่งไหลออกมาด้วยความโกรธนางกำมือแน่นภายในแขนเสื้อของนาง อุกอาจนี่อุกอาจอย่างแท้จริง ถึงจุดนี้ไม่มีใครกล้าที่จะบอกว่านางน่าเกลียดถ้ารูปโฉมของนางทำให้ปลากลัวจนจมน้ำตาหญิงสาวคนอื่นคงไม่สามารถทำให้ปลามีชีวิตอยู่ได้ คนอื่นๆในตระกูลเฟิงคิดเช่นเดียวกับที่เฟิงเฉินอยู่คิดโดยไม่คิดถึงเฉินซื่อการแสดงออกพื้นฐานของเฟิงเฉินอยู่ดูดีมาก นางมักจะสุภาพต่อมารดาอนุและแม้แต่ดูแลบุตรสาวของอนุด้วยความระมัดระวังนอกจากนี้นางยังได้เกิดมาพร้อมความงดงามเป็นพิเศษองค์ชายเก้าเพียงแค่พูดโกหกหน้าตาย เฟิงเซียงหรูแอบพยักหน้าดูเหมือนว่าองค์ชายและพี่รองเหมาะสมกันมากๆความสามารถในการโกหกนี้เท่านั้นความสามารถของพวกเขาในการที่จะทำให้คนโกรธเกรี้ยวมากยิ่งขึ้นราวกันแข่งขันกันขึ้นสวรรค์เซียงหรูรู้สึกว่าตัวเองต้องทุ่มเทมากขึ้นพี่รองที่นางชอบตั้งแต่ยังเล็กเป็นที่น่าอัศจรรย์มาก ดังนั้นนางจึงไม่สามารถละหลังได้มิฉะนั้นพี่รองจะวิ่งไปข้างหน้าไกลเกินไปและนางก็จะไม่สามารถวิ่งตามได้ สำหรับคนที่นั่งข้างๆนางเฟิงเฟินไดนั้นตกหลุมรักกลิ่นอายของซวนเทียนหมิงโดยไม่มีทางดึงตัวเองขึ้นไปดวงตาของนางมองตรงไปที่ใบหน้าที่สวมหน้ากากทองคำเห็นได้ชัดว่าใบหน้าเสียโฉมแล้ว นางยังคงรู้สึกว่ามันดูดีแม้แต่สวมหน้ากากก็ดูดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อซวนเทียนหมิงจับมือเฟิงหยูเฮงตบหลังเฟิงหยูเฮงเบาๆถ้าคนที่ได้รับการดูแลเปลี่ยนเป็นนางมันจะดีแค่ไหน เฟิงเฟินไดจมอยู่กับจินตนาการของนางอย่างหมดจดข้อมือของเฟิงเฟินไดถูกบีบโดยใครบางคน นางหันศีรษะไปหาฮันชิที่กำลังจ้องมองนางอย่างฉุนเฉียว นางสามารถควบคุมตัวเองได้เกือบทุกเรื่องแต่นี่เป็นครั้งเดียวที่นางไม่สามารถทำได้ หรือองค์ชายเก้าเป็นคนที่กระตุ้นนางหรือว่าเฟิงหยูเฮงอาจถูกหยุดยั้งโดยเฟิงเฟินได แม้ว่านางจะไม่ใช่บุตรสาวของฮูหยินใหญ่แต่นางก็ยังเป็นพระชายาเฟินไดได้ บุตรสาวของอนุจะไม่สามารถบรรลุตำแหน่งพระชายาขององค์ชายได้ นอกจากนี้ตั้งแต่เฟิงหยูเฮงกลับมาไม่มีวันใดที่คฤหาสน์ตระกูลเฟิงสงบสุขมีสิ่งหนึ่งที่เฟิงหยูเฮงชี้ชัดว่านางต้องการที่จะหาความยุติธรรมสำหรับสิ่งงอที่เกิดขึ้นกับเหยาซื่อในปีนั้นเฟิงหยูเฮงชี้ชัดว่านางอยากจะแก้แค้นเฉินซื่อฮันชีได้แต่หวังว่าเฟิงเฟินไดจะไม่ตามนางจนจมปลักไปสู่โคลนด้วยกัน นางกังวลว่าเมื่อถึงเวลาแล้วนางจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านางตายอย่างไร แต่น่าเสียดายที่เฟิงเฟินไดไม่สนใจฟังคำแนะนำของฮันชิเห็นได้ชัดว่านางได้รับคำเตือนแต่นางยังไม่อยากละสายตาของนางจากร่างกายของซวนเทียนหมิง หัวใจของฮันชิรู้สึกหนาวเย็นเฟิงเฟินไดเป็นเด็กที่มีความทะเยอทะยานสูงตั้งแต่ยังเด็กนางไม่พอใจกับการเป็นบุตรสาวของอนุตระกูลเฟิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เฟิงหยูเฮงหรือเฟิงเฉินหยูมีนางก็จะต่อสู้เพื่อมัน แม้ว่านางจะไม่สามารถได้รับมัน แต่อย่างน้อยนางก็ทำให้เกิดความโกรธมากขึ้น สิ่งที่ฮันชิกลัวมากที่สุดก็คือนางจะมีความคิดที่จะต่อสู้กับเฟิงหยูเฮงเพื่อองค์ชายเก้าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วมันคงจะแย่มาก ชั่วระยะเวลาหนึ่งทุกคนในตระกูลเฟิงต่างพากันเงียบเพราะซวนเทียนหมิงด้วยหวังที่จะทำลายสถานการณ์ที่น่าอายเฟิงจินหยวนลังเลที่จะพูดองค์ชายเชิญพระองค์เข้ามานั่งข้างในพยะค่ะ ซวนเทียนหมิงส่ายหัวข้างนอกเย็นกว่า มันจะเย็นได้อย่างไรเห็นได้ชัดว่าดวงอาทิตย์ร้อนขึ้นและร้อนขึ้น แม้กระทั่งเฟิงหยูเฮงก็เช็ดเหงื่อออกจากคิ้วของนางและจ้องมองที่เทียนหมิงแต่ในขณะนี้นางได้รับข้อความเขาดูเหมือนจะพูดกับนางอย่ารีบร้อนยังมีอะไรที่สนุกสนุกให้ดู แน่นอนส่วนเทียนหมิงกล่าวว่าวันนี้ข้ามาที่ตระกูลเฟิงเพราะเหตุผลสองประการ เหตุผลหลักประการแรกคือการส่งมอบอาหารให้กับอาเฮง เหตุผลหลักประการที่สองข้าต้องการสอบถามร้านที่ชื่อบ้านสมบัติที่ยอดเยี่ยมในเมืองหลวงเป็นการค้าของตระกูลเฟิงหรือไม่ เมื่อได้ยินเขานำเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเฟิงอยู่เฮงขมวดคิ้วและพูดอย่างเงียบๆว่าทำไมองค์ชายถึงถามเรื่องนี้ร้านนี้เป็นของข้า เขาจับมือของนางและทำให้นางดูสงบเงียบ เฟิงจินหยวนจำไม่ได้ว่าร้านค้าของตระกูลของเขามีกี่ร้านไม่รู้จักสิ่งที่พวกเขากล่าวถึงเขาหันหน้าไปมองฮูหยินผู้เฒ่า ฮูหยินผู้เฒ่าตอบอย่างรวดเร็วว่าองค์ชายเก้าร้านบ้านสมบัติที่ยอดเยี่ยมเป็นของฮูหยินรองเหยาเมื่อเร็วๆนี้อาเฮงได้เข้ามาจัดการเรื่องนี้แล้วเพคะ ส่วนเทียนหมิงพยักหน้าเมื่อเร็วๆนี้แล้วเมื่อก่อนล่ะขณะที่เขาถามเขาเล่นแส้อยู่ในมือหัวใจของฮูหยินผู้เฒ่าก็ฉีกขาดไปหมดเพราะกลัวว่าองค์ชายจะใช้แส้ตีนางหากไม่พอใจ เมื่อก่อนฮูหยินผู้เฒ่าไม่ทราบว่าองค์ชายเก้าหมายถึงอะไร เมื่อถามเรื่องนี้ปกติแล้วบ้านสมบัติที่ยอดเยี่ยมไม่ได้อยู่ใกล้เขาหรือไม่เข้าใจความหมายที่อยู่เบื้องหลังคำถามนางตัดสินใจที่จะพูดความจริงก่อนที่อาเฮงกลับมาฮูหยินใหญ่เป็นคนจัดการร้านเจ้ากะ เฟิงอยู่เฮงกล่าวเพิ่มเติมว่ามันเป็นวันนี้ซึ่งข้าได้ไปพบองค์ชายที่โรงเตี้ยมครัวเทพร้านค้าดังกล่าวถูกส่งมอบกลับมาถึงมือของอาเฮงจากท่านแม่ข้ายังไม่มีเวลาไปที่บ้านสมบัติที่ยอดเยี่ยม ใช่แล้วส่วนเทียนหมิงนั่งตรงเล็กน้อยพูดกับเฟิงจินหยวนใต้เท้าเฟิงองค์ชายผู้นี้กลับไปที่ราชสำนักพร้อมกับกองกำลังข้าส่งบ่าวรับใช้ไปที่บ้านสมบัติที่ยอดเยี่ยมเพื่อหาของขวัญให้พระชายาของฮ่องเต้ ใครรู้ว่ามันเป็นของปลอม เฟิงจินหยวนกลัวและถามอย่างรวดเร็วว่าองค์ชายหมายความว่าอย่างไรพะยะค่ะ หืมองค์ชายผู้นี้ยังพูดไม่ชัดพอหรือ เฟิงจินหยวนเหงื่อไหลจนชุ่มโชกแต่เขารู้สึกเย็น ฮ่าฮ่า พามันไปข้างหน้าส่วนเทียนหมิงลดเสียงของเขาลงอย่างโหดเหี้ยม ทันทีหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สองคนพาคนไปข้างหน้า คนนั้นถูกนำตัวมาอยู่ตรงหน้าส่วนเทียนหมิงซึ่งเขาทรุดตัวคุกเข่าลงเขากรีดร้องเสียงดังว่าองค์ชายโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยพะยะค่ะ ข้าได้รับคำสั่งจากฮูหยินใหญ่ของตระกูลเฟิงให้เปลี่ยนเครื่องถ้วยชามเป็นของปลอม และบอกให้ข้าขายพวกมันองค์ชายทรงไว้ชีวิตข้าด้วยพะยะค่ะ เฟิงอยู่เฮงขมวดคิ้วเครื่องถ้วยชามของเก่าถูกเปลี่ยนหรือไม่มันมีมูลค่าเป็นตัวเงินมากกว่าสมุนไพรทางการแพทย์ นี่คือเจ้าของร้านของบ้านสมบัติที่ยอดเยี่ยมภาพวาดของถังเจิ้งเซียงภาพจิตรกรรมของฉิงชานซื้อมาจากเขาถามถามเขาด้วยตัวของเจ้าเองว่าเขาให้องค์ชายคนนี้ได้อย่างไร พูดถึงเจ้าของร้านนี้ฮูหยินผู้เฒ่ารู้จักเขา ดังนั้นโดยไม่ต้องรอให้เฟิงจินหยวนพูด นางรีบถามว่าพูดมา เจ้าทำอะไรลงไป เมื่อสิ่งที่ได้มาถึงจุดนี้แล้วเจ้าของร้านจะกล้าปิดบังสิ่งต่างๆได้อย่างไรเขาคุกเข่าและเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างว่าปีนี้ฮูหยินใหญ่ได้เปลี่ยนสิ่งของต่างๆในร้านอย่างต่อเนื่องภาพวาดของฉิงชานมีต้นกำเนิดมาจากจิตรกรที่มีชื่อเสียงของราชวงศ์ถังเจิ้งเซียงก่อนหน้านี้แต่ประมาณครึ่งปีที่ผ่านมาฮูหยินใหญ่ได้ทำภาพปลอมขึ้นมา ภาพปลอมของภาพวาดของฉิงชานและส่งมันไปตามที่ต่างๆภาพต้นฉบับถูกเก็บไว้โดยฮูหยินใหญ่ข้าไม่ทราบว่าคนที่ซื้อภาพวาดของฉิงชานจะเป็นองค์ชายมิฉะนั้นแม้ว่าข้าจะถูกตีจนตายข้าก็ไม่กล้าขายมันขอรับ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ